พงสังกุล
มันลากออกมาหน้ามาได้แล้วกะลำโพง
พร้อมทั้ง คณะสีฟ้า
ตึกแล้วกะ
ของเรา
ว่าเสียงมันก้องอยู่ก็ตังในนี่ก่อน
จะได้มาประกวดประพันธ์
ก็ไม่ไปเกิกเดือกอยู่หน้ามันกระโดด
มาแข่งขัน การเต้นการฟ้อน อันเป็น ดุริยะดนตรี
อันนี้ตั้งกล้องไว้เลยกะ
ตั้งแต่ไทยในมา
โต๊ะไปแล้ว
ตกแล้ว
สืบเจ็ดแต่บรรพกาล
กดได้หน่อย
โบราณเก่าเกื้อที่ตอบมาให้หมู่เผ่าเราตั้ง
แขนมาคอแขนที่ตามนี่ยกมาได้แล้วนะ
ทั้งหลายคณะกรรมการ
อย่างมันดิ้น
และ สีเขียวเนาะสีเหลืองเนาะได้พอได้กอยกันผู้ในคน
มันดิ้นมือฉันตะกี้ขอตามใหม่ก็ได้เนาะ
พระเจ้าใจนะ ตั้งสีฟ้าของเรา จะได้โชว์แสดงการฟ้อน กายลายอันเป็นศิลปะการต่อสู้ หรือเจิงแม่หญิงเนาะเอาง่ายๆก็ว่าเป็นเจิงแม่หญิง โดย ตั้งสีฟ้าเราก็ไปได้เอามาจนเต็มรูปเต็มแบบ โดย คัดย่อเอาเพื่อย่นย่อระยะเวลาในการแสดงคือกระชับหรือสั้นลง ตบได้
เงินก็มันอู้เนี่ยแต่
โดยการ ฟ้อนเจิงตบประภา แล้วก็ฟ้อนเจิงดาบ
นิ่งๆนะคะ
เพื่อการคณะกรรมการและ สีเขียวและสีเหลืองเพื่อได้พอได้กอยนะครับเนาะ ลำดับต่อไปเก้ากับผมก็จะขอเรียนเชิญ พี่ป้าเอาลง มีแก้วสหายตั้งคณะกรรมการผู้ทุกคนได้พอได้กอยในกาลเวลานี้ขอเรียนเชิญพอกอยครับผม
โอ้ยฉันไม่เข้ากล้องแล้วมันละไก่เกี้ย ตามโอ้ย
มันออก
ค่ะก็จบไป